มาเต้เต้เอ้ยอยากกลับบ้านยังฮะ กลับบ้านยัง ฮะมาสองตัวเลย อยากกลับบ้านยัง มาเต้เต้ ไหนไปดูยางที่เปิดไว้ดิ ได้น้ำยางบ้างไหม อันนี้ไม่มี น้ำยังไม่ออกเพิ่งทายา เดี๋ยวรอดูมีดต่อไป อันนี้ล่ะ อันนี้ได้ก้นกระโปง อันนี้ก็ได้ก้นกระโปง มาดูต้นแฝดสองต้นนี้ดิ ตอนกรีดดูทรงว่า พอมีน้ำอยู่ ได้เยอะขึ้นมาหน่อย <laughs> แฝดต้นนี้ล่ะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้า นะครับ ว่าจะเป็นยังไง พรุ่งนี้เช้าถ้าฝนไม่ตกน่าจะได้กรีด ก็ยังดีที่มีน้ำรองก้น นะครับ อันนี้ใช้ได้ ทายาแล้วน่าจะดีขึ้น ส่วนตรงนี้ประมาณเกือบ200ต้นนะครับ ใช้เวลากรีดประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆคนเดียว แต่ในอนาคตก็อยากทำให้ดีขึ้น อาจจะชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยถ้าร่างกายดีขึ้นนะครับ ก็คอยดูกันว่าจะทำได้ไหม น้ำแห้งอีกแล้วฝนไม่ตก ฝนตกน้อยตก แค่พอชุ่มแต่ว่าน้ำไม่ขัง แต่โซนนู้นน่าจะมีน้ำอยู่ ทางเลยต้นไม้ไปมันเป็นที่ลุ่ม